เข้ามาเนี่ยปุ๊บ ผมชอบพวงมาลัยเขานะ
อืม
พวงมาลัยเขาไซส์กำลังดีแล้วก็ดีไซน์สวย
อืม
ที่สำคัญนะฮะมี paddle shift ให้ด้วยนะครับ
อ่าเฮ้ย
คุณเต๋าเดี๋ยวผมจะพามาลองเส้นทางที่มันค่อนข้างมีเนินนะ
จัดไปโอ้ย
เป็นไง
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ่ะอีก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 
เป็นไง อ่ะเนินหนึ่ง
นี่เลยนี่เลยเนี่ยดึง
ผมจัดให้
โอ้โหนี่
เป็นไง สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง Carzanova ครับผม
ครับ
วันนี้อยู่กับผมแอม Carzanova ครับ
ครับเต๋า Casanova ครับ
และก็เจ้า Honda BR-V นี่
BRV
รถครอบครัวสไตล์7ที่นั่ง เราจะมารีวิวกันว่ารถคันนี้เนี่ยมีจุดแข็งจุดอ่อนอะไรที่จะสู้กันในตลาดรถครอบครัว7ที่นั่งกันบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปเขาเรียกอะไรเปรียบเทียบกัน
ครับ
เราไปดูกันก่อนดีครับว่ารถคันนี้เนี่ยเจ้า Honda BR-V คันนี้เนี่ยเขามีทีเด็ดอะไรบ้าง
โอเค
นะให้คุณเต๋าลองไล่สเปคไปดูว่าภายนอกภายในแล้วก็เครื่องยนต์รวมถึงสมรรถนะต่างๆของเขาเป็นยังไงบ้างครับอ่ะ
โอเค
มา
ก็สำหรับ Honda BR-V คันนี้สำหรับประเทศไทยเนี่ยเราจะเห็นคันนี้มันเป็นเจเนอเรชันที่ 2 ของ BRV นะฮะแล้วก็ในแง่ของ
นะครับ
วัตถุประสงค์แล้วก็ความอเนกประสงค์นะในการใช้งานนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณแอมไปที่อินโดนีเซีย
ครับ ครับ ครับ
ประเทศที่เขาผลิตไอ้เจ้าตัวเนี้ยโหรถกลุ่มเนี้ยมันนิยมมากเลยเพราะว่าอะไรหนึ่งเลยก็คือนั่งได้7ที่นั่งโอเคคุณอาจจะไม่ได้นั่ง7ที่นั่งทุกครั้ง
อืม อือฮึ ครับ อืมครับ
แต่ว่ามันก็มีสเปซเผื่อไว้สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วไปด้วยกันและที่สำคัญก็คือไซส์มันไม่ได้ใหญ่เกินไป
อือฮึ ขับในเมืองง่าย
ใช่แล้ว
ออกต่างจังหวัดก็ดี
ใช่จอดห้องจอดห้างหาที่จอดง่าย
นะครับ อืม
มันไม่ใหญ่เหมือนรถตู้หรือ MPV ทั่วไปไง
ซึ่งผมเนี่ยได้ขับทางไกลมาแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าสมรรถนะเขาเป็นยังไงแต่ว่าเรามาลองมาดูภายนอกก่อนไหมว่าเจ้า
อ่า ครับ อ่า
BRV คันนี้เขามีดีไซน์การตกแต่งรวมถึงเรื่องของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเขาเป็นยังไงบ้างนะครับลองไปไล่ดูครับคือเรื่องดีไซน์เนี่ยผมก็ต้องบอกว่ามันเป็นความชอบของแต่ละบุคคล
ครับ ครับ ใช่ใช่
นะครับว่าใครชอบแบบไหนสไตล์ไหนแต่ว่าอันเนี้ยต้องบอกว่า BRV เนี่ยเรื่องอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเนี่ยเขาให้มาพอสมควรเลยนะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าที่เป็น
ครับ
LED
ครับครับ
นะครับรวมถึงเขาก็มี fog lamp ให้นะครับ
อืม
การตกแต่งด้านข้างนะครับ ก็จะใช้เป็นรูปแบบของ บังโคลนที่เป็นสีดำ
ดำด้านเหมือนก็เป็นซุ้มล้อซึ่งมันกำลังนิยมนะ
เขาบอกว่ามันดูเขาเรียกอะไรมันดูลุยมันดูลุย
หรือเปล่า ดูบึกบึน ดูลุยบึกบึนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะคุณแอมผมว่ามันมีประโยชน์ตรงที่การที่คุณขับไปลุยพวกกรวดพวกหินอะไรพวกนี้นะแล้วมันมีหินกระเด็นขึ้นมาเนี่ยมันทำให้สีรถไม่กระเทาะ
ครับ อืม
โดยตัวนี้มันเช็ดออกได้
ครับเพราะว่าดูจาก
อืม
ความสูงของรถแล้วเนี่ย BRV เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยกตัวถังให้สูงขึ้นมานะ
สูงอยู่นะ สูงอยู่สูงอยู่
เพราะว่าดูจากเนี่ยผมก็ว่ามันก็มาเนี่ยครึ่งขาผมละ
ใช่เนี่ยระดับเนี้ยได้อยู่
นี่แล้วเรามาดูที่ล้อบ้างดีกว่านะครับสเปคของเขาเนี่ยตัวนี้เราอยู่ที่ตัวท็อปนะ
ครับ อ่า
สเปคเขานะ
ครับ
ก็เป็นล้อขอบ17นะครับขนาดไซส์ก็
ครับผม 15 55 R17
ซึ่งผมดูเนี่ยภาพรวมๆเนี่ยเมื่อมันมองด้านข้างเนี่ยผมว่ามันกำลังพอดีนะ
ดูมันเต็มเต็มดี
มันดู มันดูเต็มนะครับ
ดูมันเต็มเต็มอยู่แล้วก็ผมชอบตรงที่ track อะความกว้างซ้ายขวามันไม่ผลุบเข้าไป
ครับ
มันดูแบบพอดีพอดีซุ้มนะสวยนะ
เขาใช้พื้นที่ให้เต็ม
ใช่ใช่ใช่
capacity ของซุ้มล้อเลยทีเดียว
ครับ
นะครับ ไปที่ด้านหลังบ้างคุณเต๋าคันนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับ
BRV
ก็มันเป็นทรงเรียบๆเลย
อืม
นะครับก็มันจะเป็นระนาบเดียวกันไปเลยตั้งแต่กระจกหลังนะเทนิดเดียว
ครับ อือฮึ อืม
แล้วก็ไล่ลงมาจนถึงด้านล่างแล้วก็มีเป็นคิ้วกันชนอ่ะใช้คำนี้ดีกว่ายื่นมานิดหนึ่งซึ่งผมชอบอันนี้สวยดีแล้วผมว่ามันสวยกว่ารุ่นที่แล้ว
อืม ครับ แน่นอน มันเขาเรียกอะไรมันทันสมัยกว่ามันดูทันสมัยกว่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่
และที่สำคัญมันมีสปอยเลอร์ด้วยนะนี่ นะมันก็เข้ากับ
อ๋อมากับรถ เลย
shark fin เสาอากาศแบบ shark fin แล้วก็ที่สำคัญนะครับจะเห็น rack หลังคาที่มันค่อนข้างใหญ่เลย
เตรียมมาให้แล้วโอเค
ครับ นะฮะก็สามารถที่จะอย่างที่ผมบอกแหละรถคันนี้มันสามารถที่จะลุยได้ด้วย
ไปใส่ตัวขวางนะ
เบาๆ ใช่ก็ใส่
แล้วก็บรรทุกของได้เอาจักรยานขึ้นได้
rack ได้เลย นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของภายนอก
ภายนอกครับ
อ่ะคราวนี้เรามาดูที่ภายในกันดีกว่าเป็นยังไงกันบ้าง
โอเคก่อนอื่นเลยเนี่ย
นะครับ
BRV คันนี้เขาก็ตกแต่งภายในด้วยสีดำเป็นหลัก
ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นรถที่มีเบาะนั่ง3แถว
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นรถ7ที่นั่งโดยแท้จริง
ครับ
แล้วก็ถ้าถามผมนะ มันก็เป็น7ที่นั่งที่มันนั่งได้อะ
อืม
พวกเบาะนั่งเลยพวกนี้ก็คือคนขับปรับสูงต่ำทุกอย่างเป็นแมนนวลหมดนะ
ใช่ไม่มี
ไม่มีไฟฟ้านะ
ครับ
แล้วก็เบาะหลังเนี่ยมันปรับพับแยกได้2ฝั่งก็คือ 60-40 มาเป็นทั่วๆไปนะครับก็บรรทุกของได้อะถ้าเกิดคุณว่าพับแถว3พับแถว2ก็บรรทุกของได้
อืม ครับ อืม อือหือ
นะแล้วก็ ที่เหลือก็เป็นการตกแต่งด้วยพลาสติกสีเงินนะผิวด้านอะไรเงี้ยแล้วก็บุนุ่มไม่ค่อยมี
อืม ครับ อืม
นะพวกแดชบอร์ดแล้วจะมีแค่ตัวตรงแผงแดชบอร์ดตรงกลางท่านเองก็เป็นแบบ
จะเป็น soft touch นะ
เป็น soft touch หน่อยๆ
แผงข้างก็แข็งๆหมด
ข้างๆนิดๆหน่อยก็ เป็นแข็งๆหมด
นะครับ เรามาดูกันที่เรื่องของสเปคเครื่องยนต์แล้วก็ ช่วงล่างกันบ้างดีกว่าเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคเครื่องยนต์ตัวนี้ก็สเปคก็คือความจุเนี่ยก็เท่ากับรุ่นที่แล้ว
อืม
นะครับก็เป็น 1.5 ลิตรเบนซินอยู่แล้วนะ
ครับ อืม
1.5 ลิตร4 สูบ 16 วาล์ว
ครับ
นะครับแล้วก็ เป็นระบบวาล์วแปรผันนะครับ i-VTEC แต่ว่าแรงม้าเนี่ยเขาอยู่ที่
อืม
121 แรงม้า
ถือว่าสูงนะ
อันนี้เป็นค่า PS นะโอเคอยู่โอเคอยู่โดยความที่ว่ารถคันนี้เนี่ยเขาเป็นรถที่ออกแนวเป็นรถครอบครัวเน้นใช้งานในเมือง
อ่า อืม
ออกต่างจังหวัดได้ไม่ใช่ออกไม่ได้นะออกได้ปกติทั่วไปแต่ว่าเขาต้องการความนุ่มนวล
อืม
และความประหยัดด้วยระบบส่งกำลังเขาก็เลยใช้เป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT
ระบบช่วงล่างล่ะครับ
ก็ช่วงล่างด้านหน้าก็เป็น MacPherson Strut
ครับ
นะแล้วช่วงล่างด้านหลังก็เป็น Torsion Beam
อืม
นะครับก็เหมือนกับรถกลุ่มนี้เขาก็ใช้แบบนี้หมดอะ
นะครับ ครับ แต่ว่าในส่วน
ใช่ไหม
torsion beam ตัวนี้อย่างที่เรารู้เนาะ torsion beam เนี่ยมันก็คือคานแข็ง
อื ม
เพราะฉะนั้นแต่ละค่ายเนี่ยเขาก็พยายามจะพัฒนา
อืม
torsion beam ให้มัน
ครับ
มีสมรรถนะที่ดีขึ้น
ครับ
นะครับ
ส่วนระบบเบรกไหม
ด้วยสิ
ระบบเบรกเนี่ยก็เบรกหน้าก็เป็นดิสเบรก
ครับ
นะครับแต่เบรกหลังเขาจะเป็นดรัมเบรกนะ
ก็มันก็พอ ก็เดี๋ยว feeling
ไอการใช้งานมันเพียงพออยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมแต่บางคนอาจจะมองว่าแหมอยากได้เบรกหลังเป็นแบบดิสเบรกอะไรเงี้ยซึ่ง
เอออันนี้หลายคนพูดนะ แต่ผมมาเฉยๆผมเฉยๆผมไม่รู้สึกว่า
คุณแอมว่าไงคุณแอมว่าไง อืม
คือเอาจริงๆรถเราขับไปข้างหน้าเนี่ย อย่างที่เรารู้นะครับว่า
อือฮึ อือฮึ
เบรกที่สำคัญที่สุดก็คือเบรกล้อหน้า
เบรกหน้าใช่
ใช่ล้อหลังเนี่ยมันเป็นแค่ตัวพยุงเฉยๆ
ใช่ ครับ
นะครับล้อหลังจับมากไปบางทีก็จะไม่ดีด้วยล้อล็อกขึ้นมานะครับ
อืมครับ
ก็ทำให้เสียการทรงตัวด้วยซ้ำไป
ครับ
นะฮะ
แล้วเห็นว่าระบบความปลอดภัยเขาก็โอเคอยู่นะหลักๆเลยเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทราบข้อมูลมาก่อนนะ
อืม
เดินรอบตัวรถน่ะ เห็นกล้องใต้กระจกมองข้างด้านซ้ายดังนั้นคันนี้มี
ครับ
Honda Lane Watch แน่นอน
นี่ไง นี่
เปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายเห็นภาพด้านซ้ายเฮ้ยช่วยได้เยอะเลยนะ
ดีดีอันนี้ดี
ผมบอกให้โดยเฉพาะเมืองไทยนะที่ประเภทแบบ มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวแทรกหรืออะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันช่วยทำให้คุณไม่พลาดได้แล้วก็มีเส้นกะระยะด้วยนะครับก็ถือว่า ดีนะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเลยคันนี้เนี่ยเขามากับระบบความปลอดภัย Honda Sensing ก็จะช่วยพวกการผมว่ามันช่วยในเรื่องการใช้งานในเมืองเนี่ยได้เยอะเลย
อืม
นะคนเดินตัดไปตัดมามีระบบเตือนการชนอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยระบบช่วยเบรกนะครับแล้วก็
ครับ
ควบคุมรถอยู่ในช่องทางอ่ะตัว lane keeping อ่ะอันนี้ก็สำคัญนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคันนี้
อืม ครับ
มันโดดเด่นกว่าคู่แข่งตัวไหนรู้ไหม
ครับ
Adaptive Cruise Control ฮะ
อือฮึ
เจ้าอื่นอาจจะมี Cruise Control ใช่ไหมอันนี้มี Adaptive ด้วยนะครับ
อ่า
คุณแอมคราวนี้เรารู้สเปครู้อะไรกันมาเยอะแล้ว
ครับ
feeling การขับดีกว่า
อ่า
แล้วก็ล่าสุดเห็นเพิ่งเอาไปขับยาวๆต่างจังหวัดมาเป็นไงฮะ
ครับ
BRV ใหม่
ก็จริงๆเนี่ยผมต้องเริ่มตั้งแต่อย่างนี้ก่อน
อืม
เริ่มตั้งแต่ basic ของการขับรถทั่วไปเนาะมันต้องเริ่มตั้งแต่ท่านั่งก่อนการนั่งอยู่ใน
อืม
cockpit เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเข้ามาเนี่ยปุ๊บ แม่ผมชอบพวงมาลัยเขานะ
อืม
พวงมาลัยเขาไซส์กำลังดีแล้วก็ดีไซน์สวย
อืม
ที่สำคัญนะฮะมี paddle shift ให้ด้วยนะครับ
อ่าเฮ้ยเจ้าอื่นเขาไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มีมีอันนี้เขา
อ้าวแจ๋วเลย
ให้มาเพราะว่าเขาอะราคาเขา top class สุด
มัน
<laughs> เขาก็เลยให้มาด้วย
ก็พูดง่ายๆคือแพงสุดในกลุ่มนี้อ่ะ
ใช่ใช่ครับอ่าฮะแล้วก็
นะฮะ
ในส่วนของระบบอย่างที่บอกไปตอนนั้นก็คือเรื่องของ Adaptive Cruise Control นะครับก็มีมาให้ที่พวงมาลัยก็เป็น Multi Function ทั่วไป
Adaptive Cruise Control โอเค ครับ
นะครับ ด้านนี้ก็คุมเครื่องเสียง ด้านนี้ก็คุมเรื่องของระบบต่างๆ รวมถึงหน้าจอด้วย
เหรอ
แล้วก็ในส่วนของ Adaptive Cruise Control ด้วย
Adaptive Cruise Control เนี่ยเขาตั้งได้ระยะห่างได้กี่ระดับอะ
ครับ 4 ระดับ
สีเลยเหรอโอ้ยใช้ได้เลยนะอืม
ครับผม ก็ถือว่าให้มาเต็มๆ แล้วผมลองใช้งานด้วยที่พี่ไป เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยวิ่งไปต่างจังหวัดเนี่ยกล้องเยอะ
อ๋อ
ผมก็ตั้ง Cruise Control เลย
อืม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 
<laughs> มันก็ง่ายแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ใช่แค่ Cruise อย่างเดียวนะครับ มันมีเรื่องของ Lane Keeper ด้วยเห็นไหมที่หน้าจอก็จะมีให้
อืม อืม
ตรงเนี้ยผมก็ขับไปบางจังหวะเนี่ยผมก็เมื่อยๆก็ปล่อยมือได้บ้างนะแล้วก็มันก็จะควบคุมให้อยู่ในเลน
อันนั้นแน่ พวกนั้นมันปรับ กี่ทิศทาง
สองทิศทางอันเนี้ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่
ดึงเขาออกไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ได้แค่ขึ้นลง
ได้แค่ขึ้นลงอ้าว
ใช่ อันนี้ก็ทำให้การปรับท่านั่งให้มันเข้ากับรถเนี่ยมันค่อนข้างยากหน่อย
อืม
นะครับสำหรับ brv นะ ส่วน feeling เรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์ ผมขับไปต่างจังหวัดบอกเลยว่า มันโอเคเลย นะครับ สมรรถนะดี นะครับ ก็เร่งก็อัตราเร่งดี แต่จุดหนึ่งที่สังเกตได้ก็คือเรื่องของเสียงเครื่องยนต์
อืม
ที่เข้ามาในรถ
เมื่อกี้ได้ยินอยู่
นะครับ นะ
ชัดเลย
เรื่องของการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารเนี่ย อันนี้ผมถือว่าเป็นจุดอ่อน ของทาง
อืม
brv ที่ น่าจะเติมให้สักนิดนึง
ถ้าปรับหน่อย
ครับ
แจ๋วเลยนะ
ช่วงล่างของ brv เนี่ยfeeling เนี่ยมันเหมาะกับการขับต่างจังหวัด
เหรอในแง่ไหน
คือมันค่อนข้างสปอร์ตคุณเต๋า
อืม
นะครับ อย่างในตัวท็อปที่เราขับเนี่ยมันเป็นยางไซส์215 55 R17
ครับ
feeling มันก็ยิ่งสปอร์ตเข้าไปใหญ่เพราะอย่างตัวล่างเนี่ยเป็นของ16เนาะยางมันก็หนากว่านะครับอันนั้นอาจจะได้
อืม อืม
feel นุ่มนวลขับในเมืองอาจจะดีกว่า
อืม
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยในตัวท็อปที่ผมขับอยู่เนี่ยมันค่อนข้างจะเน้นไปทางสปอร์ต
อื ม
นะครับ
อืม
feeling ของช่วงล่างเนี่ยมันก็ ค่อนข้างสะเทือนหน่อยค่อนข้างกระด้างหน่อยเวลาขับในเมือง
ครับ ครับ
ตัวนี้เนี่ยอีกอันหนึ่งที่มันหายไปคืออะไรรู้ไหม
อืม
มันเป็นเบรกมือแบบด้าม
คุณ
มันไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้านะครับ
คุณจะเอาเบรกมือไฟฟ้าเลยเหรอ
คืออันนึงเนี่ยมันให้มาแล้วไงให้ Adaptive Cruise Control มาแล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะให้ Paddle Shift มาแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะน่าจะมี
อ่าฮะ
Auto Hold มาด้วยไง มันก็ทำให้ขับใช้งานง่าย แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ
แล้วคุณคิดว่าเขาจะขายราคานี้ได้ไหม
<laughs> ผมไม่รู้ผมใหญ่ก็มีเฉยๆ เพราะว่าเนี่ยอย่างรถติดๆอย่างเงี้ยถ้ามี Auto Hold นะผมใช้งานง่ายเลย
อืมอืม
แต่ทุกวันนี้เนี่ยผมขับคันนี้ก็เวลารถติดผมก็เข้าเกียร์ว่างเอาแล้วก็ดึงเบรกมือด้วย
ใช่ไหม
เป็นไงคุณเต๋า feeling นั่งข้างหลัง
ก่อนจะไปถึง feeling นะ
ครับ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยที่ชอบเลยก็คือ มีแอร์หลังที่อยู่ด้านบน
อืม
นะโอ้ยโห <laughs> ร้อนๆนี่สบายเลยอะแล้วก็สามารถปิดแล้วก็ปรับความแรงของลมได้เองด้วยนะ
ครับ
ได้3ระดับนะครับความแรงลมแต่ว่าอุณหภูมิก็ขึ้นอยู่กับด้านหน้าเนาะ
อือหือ
นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ด้านหลังของเบาะนั่งอ่ะ มีช่องใส่เอกสารแล้วมันมีเป็นช่องแยกเป็น2ช่องเล็กๆด้วยผมว่าดีนะ
อัน
มันใส่ของแบบได้หลากหลายดีอ่ะ
เขาบอกว่าพวกนี้ช่องนี้เอาไว้ใส่พวก iPad โทรศัพท์
อ๋อเออใช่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 ข้างบนใส่โทรศัพท์ข้างล่างใส่
เพราะยุค
iPad ได้อะไรอย่างเงี้ยนะเออ
ยุคนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับ
อืม
ที่วางของในรถไปซะแล้ว
ครับ
นะครับ
ครับแล้วก็ที่วางเท้าก็โอเคอ่ะก็ถือว่าข้างหน้านี่ก็โอ้โหกว้างอยู่นะเลื่อนมาข้างหลังพอสมควรข้างหลังนี่มีที่วางเท้าพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ที่เราคุยกันไปแล้วเมื่อกี้นี้ว่าพนักพิง
ผมไหม
เบาะหลังเนี่ยมันสามารถปรับได้นะครับก็เนี่ย
ครับ
สบายเลยเนี่ย โอ้ โห เฮ้ยนั่งทางไกลโอเคเลยนะเนี่ย
ข้างหลังนั่งดีใช่ไหม
โอ้นอนไปได้สบายๆเลยเนี่ยโอ้โหยืดขาได้จะหลับเอา
แปลว่าเขาเนี่ยพยายามพัฒนา
จะหลับเอาจะหลับเอา
เขาพยายามพัฒนาพื้นที่ด้านหลังมากกว่าด้านหน้า
อืม นะครับ
เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถสไตล์ครอบครัวนะ
ครับผม
อืม
คราวนี้มาถึง สิ่งที่ผมอยากรู้ใช่ไหม
ใช่
feeling การนั่งนี่คุณแอมคุณก็เลือกถนนได้แจ๋วมากเลยอ่ะ
ผม
มันไม่เรียบเลยนะถนนเนี่ย
เก็บทุกดอกให้คุณเลยไง
เอาสารภาพนะผมคิดลบๆไว้ก่อน
ครับ อืม
เพราะแอมบอกผมว่า มันค่อนข้างกระด้างใช่ไหมดีคนขับ
ครับ
ผมก็เลยคิดว่ามันต้องกระด้างแต่พอมานั่งจริงมันก็ โอเคนะ
อ่ะเนินหนึ่ง
นี่เลยนี่เลยเนี่ย
ผมจัดให้
โอ้โหนี่
เป็นไง
ถ้าเป็น ลูกสาวผมนั่งอยู่ในเบาะเด็กนี่หัวคลอนเลยเนี่ย
<laughs> ก็เป็น feeling ที่ผมบอกแหละว่า คือตัวนี้มันวิ่งทางไกลดีเกาะถนนเลยนะผมขับวิ่งยาวๆกด
อืม
cruise control เข้าโค้งเนียนเลยแต่พอมาอยู่ในเมืองเนี่ยมันรู้สึกอึดอัดไปนิดนึงกับช่วงล่างที่มันค่อนข้างแข็ง
อืม อืม
นะครับแต่ก็ feeling อันนี้มันก็แล้วแต่คนนะแต่สำหรับผมมองอย่างนั้นแล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครที่อยากจะเป็นแบบสไตล์ขับในเมืองมากกว่าต่างจังหวัดอ่ะก็อาจจะต้องลองมองตัวที่เป็นตัวรองท็อป
อ๋อแต่มันก็จะมี option น้อยลงอะสิ
อีกตัวหนึ่งเป็นรุ่นที่ต่ำกว่านี้ ใช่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 
ใช่ไหมโดยเฉพาะความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เป็นสิ่งที่มันจำเป็นน่ะ
ครับก็ ต้องลองเลือกดูว่าอยากได้แบบไหนนะครับ
อืม
อันนี้ก็คือภาพรวมๆของตัว brv ที่เรานำมาทดสอบนะ
ครับผม
เอาละครับหลังจากที่เราทดลองขับกันมาแล้วเรารีวิวเราบอกสเปคกันไปแล้วคราวนี้เรามาสรุปกันดีกว่าครับว่าเจ้า Honda BR-V คันนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับคู่แข่งเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นครับคุณเต๋าหายไปไหนไม่รู้ครับผมเชื่อว่าคุณเต๋าลองเบาะ3อยู่ฮะลองเบาะแถว3อยู่เรามาดูฮะว่าแถว3เป็นยังไงบ้างนะครับคุณเต๋าเป็นไงบ้างเบาะแถว3
อ้าวอ๋อ เริ่มแล้ววะ ผมมาลองไงผมมาลอง ก็โอเคเลยนะเพราะว่าผมลองนั่งแบบเอนไปหลังสุดอะไอ้ปรับเขาปรับระดับได้ไงใช่ไหมก็หัวไม่ชนแล้วมันก็ไม่ชนกระจกก็สบายดีแล้วนี่มีที่เสียบ power outlet ด้วยแล้วก็ที่สำคัญเลยเดี๋ยวผมจะออกให้ดู นะว่ามันออกยากออกง่ายยังไงนะนี่ ปุ่มเดียว เห็นเปล่า เฮ้ย เข้าออกง่ายกว่าพวก SUV ขนาดใหญ่อีก
เหรอ
เออ
ก็โอเคนะแถวสาม
เฮ้ย นั่งสบายเนี่ย
ใช้งานได้จริงแถวสามใช้งานได้จริงนะครับ
ใช่ สะดวกเลย
เรามาดูด้านท้ายบ้างดีกว่านะเป็นยังไง นะครับพื้นที่วางของเมื่อกี้คุณเต๋าดันขึ้นมา
ผมปรับเอนฝั่งนี้เพราะผมปรับเอนสุด
ครับ
แล้วยกที่พิงศีรษะขึ้นน่ะก็ไม่ชน คุณนำเคยรู้ไหมว่ารถบางรุ่นเนี่ยยกอันนี้ขึ้นมา
ชน
ชนกระจกหลังนะผมเคยมาแล้ว
มันไม่ได้ออกแบบไว้ไงวะ
ไม่เข้าใจเหมือนกันดีไซเนอร์ไม่ได้คุยกันภายนอกภายใน
เออ เออ
นะเนี่ยอ่ะ
ใช้งานง่ายนะครับก็สามารถใช้งานได้จริง
ใช่ ครับ
นะโอเคอะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วหลังจากที่เราทดลองขับมาเราดูสเปคกันมาเนี่ย
ครับ ครับ
คุณเต๋ามองว่าไงบ้างครับสำหรับเจ้า BRV เมื่อเทียบกับคู่แข่ง
เมื่อเทียบคู่แข่งเหรอ
ครับ
ก็ถ้าเรื่องราคาผมว่ามันก็สูงกว่าพอสมควร
อืม
เพราะว่าคู่แข่งเนี่ยเขาจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณสัก800,000 กว่า
ครับ
อันนี้แพงขึ้นมาต้อง กลมๆตีขึ้นมา 100,000อะ
แสน ใช่อันนี้เราเทียบถึงตัวท็อปตัวท็อปกันนะ
ใช่ไหม ตัวท็อปด้วยกันตัวท็อปด้วยกัน
อ่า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 
อ่ะงั้นพูดตรงๆเลยตัวท็อปด้วยกันเรามีอะไรบ้าง Toyota Veloz
ครับ
Suzuki Ertiga
ครับ
นะครับแล้วก็ อะไรนะ
Mitsubishi Xpander
Mitsubishi Xpander
นะ
นะครับแล้วของเนี่ยก็เป็นคันนี้
ก็จะ เรามาเทียบกับตัวนี้ 4รุ่นคุณเต่ามองยังไงบ้าง
คือถ้ามองเนี่ยก่อนอื่นเลยถ้าเอาเรื่องแบรนด์
ครับ
อันนี้คือ Honda
อืม
เขาก็ขายความเป็น Honda ได้
อืม ก็ในมุมผม สำหรับ Honda BR-V เนี่ยเมื่อเทียบกับตัวอื่นนะอย่างแรกก็แน่นอนราคาสูงสุด
ครับ
นะครับก็ต้องไปเทียบละว่าออปชันที่ได้มีอะไรบ้างสิ่งที่ผมชอบ Paddle Shift เขา ผมชอบ Adaptive Cruise Control เขา
ครับ
นะครับอันเนี้ย แล้วก็อีกอันหนึ่งคือในกลุ่มของ Honda เนี่ยแน่นอนเครื่องยนต์เขาเนี่ยในตัว BRV เนี่ยเขาแรงสุดในกลุ่ม
เพราะว่ามันเป็นเครื่อง1,500เหมือนกันหมด
ใช่
ถูกป่ะอยู่ในพิกัด
อ่า
1.5 ลิตรอะแต่เนี้ยแรงม้าเยอะสุด
ใช่ ครับ แต่ว่าในความแรงของเขาเนี่ยเมื่อกี้ผมลืมบอกไปในระหว่างที่เราลองขับเนี่ยเราลืมพูดถึงอันหนึ่งก็คือเรื่องของความประหยัด นะครับ BRV ตัวนี้ผมลองวิ่งทางยาว วิ่งในเมืองรวมถึงใช้ Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับมันก็จะเปลืองหน่อยละ Adaptive เพราะว่าพอมันเจอรถข้างหน้ามันก็เบรก
ครับ
มันไม่ได้ปล่อยไหลเหมือนเราใช้เท้าเราอะนะ
ครับ
มันก็จะค่อนข้างเปลืองหน่อย
ครับ
วิ่งได้อยู่ประมาณ 14 กิโลเมตรไปปลาย 14.7
ก็
ก็
ไม่แย่
ไม่แย่แต่ก็ไม่ประหยัด
อืม
นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าจะเลือก BRV สิ่งที่ได้คืออะไร ได้ Adaptive Cruise Control ได้ Paddle Shift
อืม
คุณชอบไหม ก็ต้องถามใจดู นะครับ
Honda Sensing
Honda Sensing โอเค ระบบ Honda Sensing แต่ว่าจริงๆนี่
Lane Watch
Lane Watch เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมว่าสาวๆ น่าจะใช้นะ เพราะชอบเพราะว่าบางทีการขับรถ
มัน จอดด้วยไม่เบียดฟุตบาท
ครับ
มันช่วย
ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้มา แต่ถ้าสมมติว่าคุณอาจจะเงินไม่ถึงเลือกตัวที่ต่ำกว่า
อืม
ออปชันอาจจะหายไป
อืม
ก็ต้องเลือกแหละครับว่าอยากได้รถแบบไหน อยากได้อะไรกับสิ่งที่เราจะเอาเงินของเราแลกออกไปนะครับเพราะว่าดีไซน์ผมว่าใกล้เคียงกันหมด
ถูกต้อง ใช่ ครับ
นะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราสองคนนำมาฝากสำหรับคลิปนี้ในการรีวิวตัว BRV แล้วกันครับ
ใช่
ส่วนคุณผู้ชมจะชอบไม่ชอบยังไง ผมอยากให้แนะนำให้ไปลองขับที่โชว์รูม Honda
สำคัญนะ การทดลองขับอ่ะเพราะบางทีเนี่ยคุณอาเป็นเหมือนผมไหม
ครับ ครับ
มองในรูป เห็นในรีวิวคนอื่นดูใน
ครับ
YouTube อะไรต่ออะไร โห สวยอยากได้ แต่พอไปลองขับ เฮ้ย มันไม่ใช่
แต่การดูรีวิวเนี่ยได้อะไรรู้ไหมคุณเต๋าผมก็ดูเวลาผมจะไปซื้ออุปกรณ์สักอย่างหนึ่งอย่างเช่นผมเล่นกอล์ฟ
อืม
ผมก็ดูรีวิวก่อน เพราะผมจะได้โฟกัสถูกเวลาที่ผมจะไปทดสอบเนี่ยว่าสิ่งที่ผมอยากได้คืออะไร
อืม ต้องถูกต้องถูกต้อง
นะครับ
ถูกต้อง
ผมอาจจะไม่ได้บอกได้ทุกอย่างหมด คุณเต๋าอาจจะไม่ได้บอกได้ทุกอย่าง
ถูกต้องถูกต้อง
แต่เราสามารถทำให้คุณโฟกัสได้ว่ารถคันนี้ที่คุณจะไปดูที่คุณจะไปทดลองขับ ที่คุณจะไปซื้อเนี่ย คุณจะต้องโฟกัสอะไรกับเขา
ครับ
นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวของ
ครับ
Honda BRV นะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวไปก่อนนะสำหรับคลิปหน้าจะมีเรื่องราวอะไรดีมาฝาก
ครับ ครับ
ฝากกดติดตามพวกเราทางช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook
ครับ
YouTube
ครับ
นะครับ แล้วก็ www Casanova ของเรา
ครับ
นะครับ แล้วตอนนี้ผมกำลังทำ TikTok แล้วก็ Instagram ด้วยนะครับ
และ
อือฮึ
ยิ่งไปกว่านั้น
อ่าฮะ
อย่าดูคนเดียว แชร์ด้วย
คุณด้วย คุณแชร์ด้วย
<laughs> แชร์ด้วย
คุณ ก็แชร์ด้วย
เอาโอเค โอเค
โอเค โอเค
ไลค์ด้วย แชร์ด้วยแล้วก็เพื่อนๆที่แบบคุณอาจจะมีเพื่อนมีญาติมีอะไรแบบเฮ้ย
ครับ
ตอนนี้รถรุ่นนี้น่าสนใจนะเอาไปดูกัน
ครับ และที่สำคัญเราต้องขอบคุณสถานที่ด้วยวันนี้เรามาใช้สถานที่ของชาทรีมานะครับเป็นสถานที่ในการขอ
ครับ ครับผม
background เขาถ่ายสักหน่อยหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเราไปทานน้ำข้างในกัน
ครับครับครับ
เครื่องดื่มอร่อยมาก
ได้เลย ใช่
นะครับอ่ะ
โอเค
เรียบร้อยสำหรับทริปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับคุณผู้ชมครับ
เรียบร้อยครับ ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นไงคุณเต๋า BRV
เหมาะกับภรรยา
คุณก็ออกในทางแบบอะไรนะ ครอบครัว
ผมรักคนครอบครัว
นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกขับทางไกลดี